ลดพุ่ง 7 โลใน 7 สัปดาห์ทำสูตรนี้เหมือนนักเรียนของหมอโอ๊คคุณจะผอมงงๆในปีใหม่แล้วหน้าใสเหมือนหมอโอ๊คนะครับ กินสิ่งนี้แทนข้าวขาวพุงลง 7 โลใน 7 สัปดาห์หน้าใสผลเลือดดีนะครับ คือไม่ อันนี้เลยนี่นี่นี่คีนัว 3 สีสารอาหารของคีนัวคือเกลือแร่เยอะมาก โปรตีนสูงเห็นไหมโปรตีน 8 กรัม กากใย 5 กรัม กากใยมากกว่าข้าวประมาณ 2-3 เท่าเลย แล้วโปรตีนมากกว่าข้าว 6 เท่า พลังงานอาจจะสูงกว่าข้าวนิดหน่อย แต่ประเด็นคือคุณกินแล้วคุณจะอิ่มนาน แต่ต้องเป็นออร์แกนิกนะทุกคน หมอกินแทนข้าวทุกมื้อเลย เพื่อนๆจะได้เรื่องของเกลือแร่บำรุงสุขภาพ อย่างเช่นแมกนีเซียม แมงกานีส โฟเลตนะฮะ B9 มีธาตุเหล็ก มีวิตามิน B มีสังกะสี มี B2 มีไรโบเฟลวิน มี B6 มีโพแทสเซียมอีก โพแทสเซียมช่วยลดความดันได้นะ ช่วยสู้ความดันสูง รวมถึงมีวิตามิน E นิดหน่อยด้วย คีนัวนะ ใครไม่มีกินหากันไม่ได้ หมอมีสูตรออร์แกนิกคีนัวที่ปริมาณมากกว่าเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ย 10%แนะนำให้กินแทนข้าวขาว พิมพ์เลยคีนัวนะฮะแมกนีเซียมเนี่ยเป็นเกลือแร่จำเป็น ทำไมทุกคนต้องกินแมกนีเซียมจากอาหารธรรมชาติ และถ้าคุณขาดต้องกินเสริม หรือถ้าคุณไม่ขาดคุณก็กินเสริมได้ เพราะว่าหนึ่งเลยแมกนีเซียมเป็นเกลือแร่จำเป็นต่อปฏิกิริยาและชีวเคมีต่างๆในร่างกายมากกว่า 200 กระบวนการ ทุกอย่างในการเผาผลาญน้ำตาลนะฮะใช้แมกนีเซียมหมดเลย เรื่องกล้ามเนื้อ ใครที่กล้ามเนื้อเกร็งกระตุกเป็นตะคริวบ่อยๆนะครับ คุณอาจจะขาดแมกนีเซียมหนักๆอยู่เลยก็ได้ คีนัวมีแมกนีเซียม แล้วแมกนีเซียมลดปวดหัว ลดตะคริว ลดปวดเมน ลดปวดท้อง ช่วยขับถ่าย ช่วยร่างกายเผาผลาญน้ำตาล ช่วยนอนหลับถ้าเพื่อนๆฟังมาแล้ว เฮ้ย ฉันมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า นอนไม่หลับ ปวดหัว เป็นตะคริว ความดันสูง อาหารไม่ค่อยย่อย ท้องผูกเนี่ยนะ ไปเสริมเลย อันนี้คือขาดแน่นอน ดังนั้นใครมีอาการตามที่หมอบอกเนาะ พิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะฮะ ลด 7 โลง่ายๆ ใน 7 สัปดาห์ แล้วขับถ่ายดี สร้างกล้ามได้ดี บวกยกเวทเลยนะ กินโปรตีนพืชจากแหล่งนี้ครับ มันคืออันนี้ นี่ถั่วลูกไก่เป็นสุดยอดโปรตีนพืชที่มีสารอาหารเยอะมาก วิตามินแทบทุกตัวนะฮะ ผมจะกินคินัวผสมถั่วลูกไก่ มีแมงกานีสนะ มี copper มีสังกะสี ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม เซลีเนียม โพแทสเซียม แคลเซียม แล้วก็ที่สำคัญโปรตีนโคตรสูงเลยนะ โปรตีนเกือบ 10% นะฮะ ถือว่าสูงมากในพืช ใครที่ท้องผูกอยากหน้าใสนะ คุณต้องกินอันนี้ไฟเบอร์ 12 กรัม เกือบ 10% เลยนะ อยากไตดี อยากหน้าใส อยากขับถ่ายดี อยากลดไขมันเลว กินถั่วลูกไก่ เหมือนนักเรียนหมอที่หมอเปิดให้ดู คือ 7 อย่างเนี่ยนักเรียนผมกินหมดเลย ดังนั้นเช็คใน inbox นะครับ พิมพ์ว่าถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่กินยังไงนะฮะ ให้ลด 7 โล ไขมันในเลือดลดท้องผูกดีขึ้น ก็คือเอาไปหุงผ่านหม้อแรงดัน ซื้อหม้อแรงดันจากของแบรนด์ไหนก็ได้ แล้วก็หุงถั่วลูกไก่ในหม้อแรงดัน กินแทนเส้น แทนขนมปัง แทนพวกซาลาเปา ขนมกรุบกรอบ ข้าวขาวหรือข้าวขัดสี แล้วคุณจะได้กากใยมหาศาลเนาะ เพื่อนๆจำไว้เลย อยากผอมต้องกินเยอะขึ้น แต่กินเยอะขึ้นให้ถูกอัน ไม่ใช่อดของดีแต่กินของแย่ กินของแย่น้อย กินของดีน้อยอีก แบบนี้โยโย่ แต่นักเรียนหมอทุกคนกินอาหารแน่นๆ จุกๆ อิ่มๆ ดังนั้นถั่วลูกไก่นะ กิน มื้อละ 1 ขีด หมายถึงปริมาณหลังหุงแล้วเนาะแทนข้าวขาวแทนแป้งแทนเส้นแทนน้ำตาล หม้อแรงดัน ใช้ลิงก์หมอก็ได้หมอมีลิงก์พิมพ์ว่าหม้อแรงดันนะครับคุณข้าวเหนียวหมูปิ้ง ถามว่าถ้าเป็นตะคริว แสดงว่าร่างกายขาดวิตามินอะไร 1 เลยวิตามิน D3 2 แมกนีเซียม ไม่ได้หมายความว่าขาดทุกอย่าง เป็นไปได้ว่าอาจจะขาดดังนี้ ใครเป็นตะคริวบ่อย มีสิทธิ์ที่จะขาดสารอาหารหลายตัว ขาดเกลือแร่หลายตัว ไม่ใช่แค่วิตามินอย่างเดียว แต่เป็นเกลือแร่ด้วย 1 วิตามิน D3 2 แมกนีเซียม 3 เกลือแร่อื่นๆ เช่นสังกะสีเซเลเนียมพวกนี้ก็ทำให้คุณเป็นตะคริวได้ คนที่กินยาลดไขมันนานๆ แล้วไม่ปรับพฤติกรรม จนคุณต้องกินยาลดไขมันต่อเนี่ย คุณไปกินโคคิวเทนแล้วตะคริวอาจจะดีขึ้น 4 ตัวนะ D3 แมกนีเซียม สังกะสีเกลือแร่จำเป็น และโคคิวเทน4 ตัวนี้จะช่วยคุณได้ พิมพ์ว่าตะคริวแล้วกัน สุดยอดถั่วลด 7 โลใน 7 สัปดาห์ สู้มะเร็งด้วยนะฮะ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม เป็นอาหารที่หลายคนสับสนมากๆ ก็คือถั่วเหลืองธรรมชาติ เป็นสุดยอดโปรตีนพืช สู้มะเร็ง ไม่ใช่ทำให้เป็นมะเร็ง ยังมีความรู้ความเข้าใจผิดเยอะมาก ส่วนใหญ่ไปอ้างอิงข้อมูลจากสัตว์หลอดทดลองนะฮะ ถ้าคุณกินถั่วเหลืองที่มันธรรมชาติเนี่ย มันดีต่อสุขภาพนะครับ หมอก็เลยเอาถั่วเหลืองมาทำในโปรตีน BioPure ของหมอด้วย ใครที่ยังอ้วนเป็น100โล 90 โล 80 โล ซื้อถั่วเหลืองออร์แกนิกแบบเป็นลูกนะ ไม่ใช่ไปดื่มน้ำเต้าหู้นะ มาต้มมาหุงกินแทนลูกชิ้น ไส้กรอก ปูอัดแหนมโบโลน่ากุนเชียง พวกนี้คือโคตรห่วยก่อมะเร็งนะฮะ แต่ถั่วเหลือง whole soybean และ soy protein สู้มะเร็งเต้านม ซึ่งตอนนี้หมอมีทั้ง 2 แบบเลย ใครอยากได้เพื่อนๆพิมพ์เลยว่าถั่วเหลือง ลด 7 โล กินอิ่มแบบฟินๆ ใน 7 สัปดาห์ แล้วลดไขมันเลว หลับดี ขับถ่ายดี หน้าใสด้วย ให้กินสิ่งนี้ทุกวัน Organic Cacao Nibs ถ้าคุณอยากขับถ่ายดี กิน cacao nibs จะมีไขมันดี ผงจะไม่มีไขมันดี ผงจะไปชงเป็นน้ำ nibs กินเล่นเป็นขนมแทนช็อกโกแลต หมอจะเน้นเป็น nibs เคี้ยวเล่นอร่อย ก่อนปีใหม่เนี่ยคุณลองเปลี่ยนช็อกโกแลตในบ้านคุณเป็น cacao nib หรือ cacao ผง กินเป็นขนมวันละ 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ เพราะอะไรผมถึงแนะนำให้คุณกิน cacao nibs หรือ cacao ผง เพราะมันมีกากใยสูง กากใยกินถึงไขมันลดลง กากใยกินถึงอิ่มนาน กากใยจาก cacao nibs กินทุกวันคุณจะหลับดีด้วยนะฮะ เพราะมันมีแมกนีเซียมด้วย ใครไม่รู้จักใครอยากได้พิมพ์ว่า cacao nibs ลด 7 กิโล ง่ายๆ หน้าใส ความดันดี ไขมันดี น้ำตาลดี ให้คุณกิน 1 คือเกากี้ รองลงมาอีกคืออาไซอี้รองลงมาอีกคือบลูเบอร์รี่หรือมันคือตระกูลโคตรเบอร์รี่ หมอต้องบอกนี่ก่อนนะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อไอ้พวกอยู่ในแก้วแล้วมีน้ำแข็งนะฮะ แล้วมีอาไซอีแล้วหวานเจี๊ยบเนี่ย อันนั้นคืออาไซอี้ไม่100%นะฮะ มันน้ำตาลสูงมาก ต้องเป็นอาไซอี้ที่ดีคือเปรี้ยวโรยกินกับโยเกิร์ตดีมาก ได้โปรไบโอติกด้วย โรยผสมกินกับโปรตีนหมอก็ได้ อาไซอิมันมีสารอันนึงครับ ที่ช่วยต้านแก่ต้านอักเสบได้ก็คือแอนโตไซยานิน มีฤ ฤทธิ์ช่วยลดความดัน มีฤทธิ์ลดไขมันเลว และช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดอักเสบได้ ใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าโกจิลด 7 โลใน 7 สัปดาห์ แล้วไขมันในเลือดดี ลดคอเลสเตอรอลตัวเลวนะครับ ให้กิน อันนี้คือถั่ว 5 สีแล้วต้านมะเร็งด้วยนะฮะ อันนี้มี lentil ถั่วขาว ถั่วดำ ถั่วแดง ใครอยากต้านมะเร็งลำไส้ ใครอยากสู้โรคไขมันในเลือดสูง ใครอยากแก้ท้องผูก ใครอยากอิ่มนาน ใครอยากคุมน้ำหนักได้ดีนะครับ ยิ่งคุณเป็นคนติดแป้ง คุณเป็นคนที่เป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูงเนาะ คุณต้องกินถั่ว โดยเฉพาะถั่วขาวนะ ถั่วขาวเด่นกับถั่ว 5 สี เอามาหุงผ่านหม้อแรงดันดู แล้วกินเป็นข้าวเนาะ คุณจะอิ่มนาน โปรตีนได้เยอะกว่า สร้างกล้ามได้ดีกว่า ถ้าคุณไปยกเวทด้วย ใครไม่มี หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรนะฮะ ก็พิมพ์ว่าถั่วขาวหรือถั่ว 5 สีนะฮะ โอเคทุกคนวันนี้ครบ 7 อย่างนะฮะ กิน 7 อย่างนี้ผอมลง 7 โล แล้วช่วยลดโรคเรื้อรัง สู้มะเร็งลำไส้ ลดเบาหวานความดันไขมัน มีอะไรบ้าง 1 คือคีนัว แล้วคุณจะผอม 7 โลใน 7 สัปดาห์ 2 คือถั่วลูกไก่ออร์แกนิกเท่านั้น 3 คือ red flax seed นะฮะ 4 คือถั่วเหลืองออร์แกนิก non GMO 5 คือ cacao nib 6 คือถั่วขาวหรือถั่ว 5 สี 7 คืออาไซอี้แล้วก็เก๋ากี้ โปรตีนพืชบริสุทธิ์ปราศจากน้ำตาล ไขมันเลว trans fat มีกากใย มีโปรไบโอติกส์ ไม่มีน้ำตาล มีแต่กากใยและแป้งเชิงซ้อนจากพืช ไม่มี BPA คือสารพิษที่อยู่ในพลาสติก ในการผลิตไม่มีโลหะหนัก เพราะตรวจหมดแล้ว ไม่มีแลคโตสนะฮะ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีกลูเตน ไม่มี trans fat ไม่มีน้ำตาลเทียม ดีต่อลำไส้ เพราะมีกากใย 6,000 มิลลิกรัม โปรตีนอะไรกากใยสูงขนาดนี้ โปรตีนหมอโอ๊คหมอตังนี่แหละ กากใยสูง 6,000 มิลลิกรัม เพราะทำเองกินเอง ใครอยากได้โปรส่งฟรีนะฮะ สอบถามแอดมิน พิมพ์ว่าโปรตีนลงมานะฮะ วันนี้ bye bye ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอให้คุณแข็งแรงไร้พุง มีความสุข สวัสดีครับ